ซึ้งมากๆนี่พูดจนคุณแม่จะร้องไห้แล้ว
มีคลิปค่ะ
มอบให้เลยค่ะ คุณแม่ฝากข้างต่อได้เลยจ้ะ ต่อไปน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ คำถามจาก
ค่ะจะถามว่าฉากสุดท้ายที่ลาร้องเพลง เพลงชื่อหยังจ้ะ
นางว่าเราดีนะ ว่าจะใส่
มาแต่ไสเด้อล่ะนางฟ้าชาวดิน เอาขออนุญาต
นางฟ้าไม่ถูกนะจ๊ะอ่ะ เพชรชาวดิน แมนบอผู้ใดยกมือหนึ่งตัวไหนนั่น เพชรชาวดินต้องถามเจ้าตัวเขาว่าถูกไหม
แม่นค่ะ
อ่าโอเค โอ้ ครับ อ่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะถือว่าทีมงานนักแสดงคายอ้อนะคะนำทีมโดยบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนะคะแล้วก็พี่อ๋อมแอมคุณเน็กนฤพลนะคะบักเคนพี่แบวนะคะวันนี้ดีใจค่ะที่มีโอกาสมามาพบปะพี่น้องชาวชลบุรีนะคะแล้วก็ตอนนี้ยังยังมีอยู่ในโรงภาพยนตร์ไหมคะออกมาหรือยังคะหรือว่ารอรอบต่อไป รอรอบต่อไปนะคะจะได้กับฝากพี่น้องค่ะเมืองแล้วสามารถติชมที่จำได้นะคะแล้วก็ฝากบอกต่อเพจรีวิวลงทาง TikTok หรือว่าลงสื่อโซเชียลค่ะให้กำลังใจบอโจของเราค่ะทุ่มทุนทั้งแรงกายแรงใจนะคะอยากให้พี่น้อง support นะอีสานบ้านเฮานะคะ
แม่ เมื่อแล้วว่าอยู่ในศุกร์เสาร์อาทิตย์
แม่นจ้ะ
ไหนว่างนะครับมาเจอกันต่อมาย้ำกันต่อมาซ้ำกันต่อเบิ่งแล้วเบิ่งอีกดันว่าร้อยล้านกันไปเลย
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็วันนี้เป็นวันพุธด้วยนะคะ
ใช่บัตรลดพิเศษนะครับ
แม่นค่ะฝากพี่น้องด้วยค่ะ
เชิญชวนกันเสร็จจากนี้แล้วเราก็จะไปที่ เมเจอร์ โลตัส
โลตัส
อมตะนคร
อมตะนครนะคะ
นะครับเสร็จแล้วก็รอบหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งก็จะกลับมาหนึ่งทุ่มยี่สิบก็จะกลับมาบ่อวินต่อ
ค่ะ
นะครับเอาขอบคุณนะครับ
พบพอกันหลายๆรอบนะคะฝากพี่น้องบอกต่อฝากพี่น้องค่ายอ่อนเลยนะจ้าเดี๋ยวพบพอกันอีกตอนเย็นเรากลับมาอีกนะคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับอ่ะขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ
ค่ะ
นะครับขอบคุณคร
ขอบคุณหัลายๆจ้าขอบคุณค่ะ
บ ถ่ายรูปได้เลยครับถ่ายรูปได้เลยครับ พี่อุ้มอิ่มก็มานะครับตอนนี้เอ่ออุ้มอิ่มข่าวกระแส ข่าวด่วนครับทุกคน รีบซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยนะครับลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์หนังอีสานบ้านเฮาของดีอีสานบ้านเฮานะครับนานๆทีได้มีนะครับหนังอีสานบ้านเฮา ถือว่าท่านชมแล้วก็ประกาศให้
จะเราลูกไปโรบินสันหรือไอ้ไปอมตะได้นะ
นะครับลงเฟซบุ๊กลงเรียวลงติ๊กต็อก ให้ได้โลกได้พูดได้เลยว่าโอ้อีสานบ้านเฮาก็ธรรมดา
น้ำกับติดแล้วน้ำคอนี่แหละ
เออสาวน้อยเพชรแพงได้สร้างหนังสร้างภาพยนตร์
ติดน้ำติดติดกับติดเรา
เออให้พี่น้องบ้านเฮา
หืม
ถ่ายรูปหน่อยนั่นนะครับ
มา
อ่ะครับผมถ่ายรูปได้นะครับกับ
มาถ่ายรูปกับแม่เหรอ
กับนักแสดงของเรากับผมก็ได้ครับนะครับผมก็ยาวเพชรบ้านแพง และอีแหววครับผมนะน้องอ๋อมแอมเพชรบ้านแพงเธอเป็น
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แม่ไปอมตะวะเนี่ย
สุภาพสตรีที่โด่งดังพร้อมความสวยงามและความสามารถไม่คิดว่าเธอจะเล่นหนังได้ดีขนาดนี้พ่อยาวก็คิดไม่ถึงโจก็คิดไม่ถึงนะครับ
ไปบ่ล่ะ อ๋อก็ไปได้ ไปได้อยู่
เธอเป็นดาวเด่น นะครับผมที่ สง่าอยู่บนจอเงินและจอ
ฮะ
ทองในขณะนี้นะครับเออขอบพระคุณ
มูเอา มากับมูมือนี่
ขอบคุณหลายๆนะคะ
ขอบพระคุณ ขอบคุณน้องชาวบ่อวินครับ
เบิ่งหนังกันมวนๆด้วยจ้าฝากบอกต่อภาพยนตร์ไทยอ้อด้วยนะคะผู้ใดที่เพิ่งมาหอดก็สามารถซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลยนะคะรอบ
ครับ
โอ้
ต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ไปละ
ไปอมตะแล้วกลับมานี่อีกเหรอไม่ได้ไปไม่ได้ไป
ใช่ไปแล้วมานี่ก็ไปไปโรบินสันแล้วก็มานี่อีก
อมตะแล้วก็ไปโรบินสัน
แล้วก็มานี่อีก
ไปไหมโรบินสันฉันจะไปรออยู่โรบินสัน
ไปมันก็จะไปหมดนี่แหละ
เหรอเดี๋ยวจะไป ยังไม่ครบ แปด
หืม
ยังไม่ครบแปด
เราก็ถ่าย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 มันก็ครบเองอ่ะ
มันครบเดี๋ยวจะไปถ่ายกับบอสอยู่ ไม่เห็นที่ไหน ของ เดี๋ยวฉันจะไป
แบบ เนี่ยก็ใช่นะเว้ยมันก็ครบหรอก เนี่ยครบเลยใช่ไปเนี่ยก็ครบเลย เนี่ย ใช่ไปเนี่ยมันก็ครบ ฮะไม่ยาก ฮะเนี่ย อืม อ่ะ อ่ะ ก็ครบเองก็ เนี่ย น่าอืม เนี่ย เนี่ย ไผ ห่วยเห็นคู่มือจ้ะ น่ะ เห็นบ่น่ะ อืม นี่ไผเนี่ย ผู้ใดเนี่ย ฮะ สาวหล่า ใช่เด้เอาเอา ฮะ นำบ่ กลับกลับหน้ากล้องนี้ก่อนแม่ กลับหน้ากล้อง อ่าหนึ่งสอง ไปเบื้องดาก เนี่ย เบื้องดาก